ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮาเนดะแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ขึ้นสายการบินแอร์ไชน่าแบบไก่นะคะ สนามบินฮาเนดะ Terminal สาม แล้วก็แถวเช็คอินของไก่เครื่องออกบ่ายสองเนาะก็จะเป็นเช็คอินแถว M นะคะ ถ้าเรามาถึงสนามบินฮาเนดะแล้วเนาะแล้วเราไม่มั่นใจเรื่องน้ำหนักกระเป๋า อยากจะลองชั่งน้ำหนักกระเป๋า recheck ก่อนก่อนที่จะไปเช็คอินนะคะ ให้เดินไปตรงแถว Y ตรงนั้นจะมีตาชั่งให้ชั่งฟรีแล้วก็จะมีที่ให้แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยเลย เราก็ไปตรวจเช็คกันตรงนั้นก่อนเพื่อความสบายใจก่อนก่อนที่จะไปเช็คอินขึ้นเครื่องนะคะ ถ้าเช็คอินเสร็จแล้วยังพอมีเวลายังไม่ได้อยากเข้าไปใน gate นะคะ ชั้น อันนี้เป็นชั้นสามเนาะ ชั้นสี่นะคะ จะมีร้านอาหารให้พวกเราได้ฝากท้องกันมีทุกแบบเลยยันตั้งแต่เบอร์เกอร์ข้าวหรือแม้กระทั่งของฝากหรือของต่างๆนะคะ ที่ สามารถไปเดินช้อปปิ้งได้ แต่แนะนำว่าถ้าอยากจะซื้อแบบ เยอะๆก็เข้าไปข้างในดีกว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไก่กำลังเข้าแถวเช็คอินสายการบินแอร์ไชน่า เป็นการต่อเครื่องไปต่อเครื่องที่ปักกิ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ต่อไปที่สุวรรณภูมิสำหรับสายการบินแอร์ไชน่า เวลาบ่ายสองเขาเปิดให้ เริ่มให้เช็คอินนะคะ ก็คือตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงประมาณนี้เลยถือว่าสามชั่วโมงล่วงหน้านะคะ แต่แถวยาวมาก คนน่าจะเยอะนะคะ แต่ว่ามีความในความรู้สึกว่าสนามบินฮาเนดะเนี่ยไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด สองศูนย์สองห้า เมษายนนะคะ ในช่วงนี้ เดี๋ยวเรารอเข้าแถวเช็คอินสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวสายการบินแอร์ไชน่าขากลับให้เพื่อนๆดู เปรียบเทียบกับขามานะคะ เราอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องออกจากฮาเนดะ แอร์พอร์ตโตเกียวนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปปักกิ่ง สำหรับลำนี้นะคะที่ออกจากฮาเนดะเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งแบบสองสี่สองนะคะ เราเลือกนั่งฝั่งขวา ทำการบ้านมาว่าถ้านั่งฝั่งขวาจะเห็นฟูจินะคะ ประมาณ สิบถึงสิบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีหลังออกจากสนามบินนะคะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันเนาะว่าเราจะเห็นวิวฟูจิหรือเปล่า เดี๋ยวไก่จะให้ดู ที่นั่งนะคะว่า เป็นยังไงเนาะความกว้าง แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆบนเครื่อง จะบอกว่าเหมือนเหมือนตอนที่อ่าต่อเครื่องขามาจากปักกิ่งมาที่ฮาเนดะนี้นะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีจอเนาะมีจอให้แล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวก ต่างๆ มีหนัง นะคะ แล้วก็เก้าอี้ที่นั่ง ว่างเหมือนเดิมเลยของเราเข่าเหลือๆของคุณโกก็ร้อยหกสิบเท่าไหร่นะคะ ร้อยหกสิบแปดก็นั่งแบบสบายๆ มีหมอนให้ นะคะ แล้วก็ก่อนเครื่องออกค่ะ แอร์เขาก็จะมาถามเรานะคะว่าเราอยากได้ผ้าห่มไหมนะคะ ส่วนอาหารเดี๋ยวตอนเสิร์ฟนะคะมาดูอีกทีเนาะว่า ขาออกกับ จาก โตเกียวไปปักกิ่งนะคะจะ อาหารเป็นแบบไหนนะคะ สำหรับขากลับนะคะลืมเล่าให้ฟังอีกตอนที่เราไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ เอ็ม ของสายการบินแอร์ไชน่านะคะ เราก็จะได้ ตั๋วมาสองใบเหมือนขามาเลยนะคะ ก็คือตั๋วใบแรกเป็นตั๋วจากฮาเนดะไปที่ปักกิ่ง แล้วก็อีกตั๋วหนึ่งก็คือจากปักกิ่งไปที่สุวรรณภูมินะคะ กระเป๋าสำหรับโหลด ที่สายการบินแอร์ไชน่านะคะ ได้กระเป๋า สองใบ ใบละ ยี่สิบสาม กิโลนะคะ ก็แบบจุใจมาก แล้วก็เราก็ใช้โควต้าเกือบจะเต็ม <laughs> กระเป๋า สี่ ใบ แล้วก็ถือขึ้นเครื่องอีกใบหนึ่งนะคะ เรา เราก็มีกระเป๋าแบบ สี่ ใบ คนละ สอง ใบ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเช็คอิน เราก็ไปชั่งมาแล้วเรียบร้อยนะ เพราะว่ากระเป๋าเราเกินน้ำหนักไหมนะคะ อย่างที่ไก่แนะนำไปแล้วนะคะว่า มันมีที่ชั่งกระเป๋าอยู่ตรง อ่าแถว วาย นะคะ แต่ว่าตอนที่ไก่เช็คอินที่แถว เอ็ม อะค่ะ ของสายการบินแอร์ไชน่าไก่แอบมองไปเยื้องๆตรงข้างๆข้างๆลิฟต์ใกล้ๆกับโซนแถว เอ็ม อะค่ะ ก็เห็นมีตาชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีที่แพ็คกระเป๋าอยู่ตรงนั้นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าจะให้เดาแสดงว่าที่สนามบินฮาเนดะเนี่ยมีจุดสำหรับเช็คกระเป๋า สองจุด สองฝั่งเลยนะคะ ของสนามบินยังไงเพื่อนๆก็ไปใช้บริการได้นะคะ หลังจากที่เครื่องบิน take off ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แอร์เขาก็เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้เรานะคะ ก็มีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะเลย มีโค้ก มีน้ำมะพร้าว มีน้ำส้มนะคะ เราก็ได้ น้ำส้มมาหนึ่งแก้วค่ะ เสิร์ฟน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตามด้วยอาหารค่ะ อาหารมีให้เลือกสองอันนะคะ ก็คือหมูกับเนื้อ แล้วก็มีไอติมไฮเกนดาสให้ด้วย เดี๋ยวไก่ถ่ายเมนูอาหารให้ดูนะคะว่าน่ากินแค่ไหนค่ะ สำหรับเซตแรกนะคะเป็น ข้าวเนื้อนะเป็นถ้วยเล็กๆนะคะถ้วยไม่ใหญ่ เนี่ยประมาณ ฝ่ามือไก่นะคะมีไอติมไฮเกนดาสให้ แล้วก็มี เป็นเหมือน สลัดนะคะใส่กุ้ง ขนมปังแล้วก็เนยค่ะส่วนของไก่นะคะเป็นหมู ข้าวหน้าหมูก็จะประมาณนี้ และนี่ค่ะชอบมากไอติมไฮเกนดาส สลัดนะคะ ขนมปัง และ เนยค่ะ วันนี้เลยมีช้อนส้อม ให้นะคะ มีกระดาษให้ช้อนส้อมให้แบบนี้เลย ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ เสิร์ฟข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกินข้าวยังไม่ทันเสร็จดีเลยก็เสิร์ฟเครื่องดื่มอีกหนึ่งรอบนะแล้วก็เครื่องดื่มรอบนี้ก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะน้ำส้มโคลาน้ำเปล่าแล้วรวมถึงไวน์แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ใครที่อยาก กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆหลังทานข้าวนะคะก็ request พนักงานได้นะคะจะบอกว่าสายการบินสายการบินนี้นะเสิร์ฟแบบรัวๆไม่หยุดเลยนะคะแล้วก็รสชาติของอาหารของไก่เป็นข้าวหน้าหมูนะก็รสชาติดีเลยนะคะรู้สึกว่า ออกจากญี่ปุ่นไปเนี่ยรสชาติอาหารเนี่ยใช้ได้นะคะ ต่างกับขามาที่ออกจากปักกิ่งเนาะอันนั้นรสชาติก็จะแบบว่าสไตล์อาหารจีนนะคะอาจจะจืดๆนิดนึงไม่ค่อยถูกปากเราแต่ขากลับมากลับจาก ญี่ปุ่นมาปักกิ่งเนี่ยรสชาติอาหารใช้ได้เลยนะคะ รีวิวไว้สั้นๆประมาณนี้ค่ะสำหรับอาหารสายการบินแอร์ไชน่าค่ะ เรามาถึงสนามบินปักกิ่งแล้วนะคะ เราจะแวะ transfer ต่อเครื่องที่ประมาณ สาม ชั่วโมง เราจะขึ้นเครื่องอีกที สองทุ่มนะคะ แล้วก็จะไปถึงสุวรรณภูมิเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ จะบอกว่าการ transfer ที่สนามบินปักกิ่งเนี่ยค่ะไม่ยากเลยนะคะ สนามบินก็ไม่ได้ใหญ่มาก ป้าย transfer จากตรงที่เราลงจากเครื่องเนี่ยก็ใกล้ๆกับที่ transfer เลยนะคะ เดี๋ยวไก่จะขึ้นภาพประกอบให้ดูเนาะว่าป้าย transfer ไปยังไง แล้วก็เราต้องไป transfer ตรง International Tran Transit นะคะ แล้วก็การที่จะเข้าผ่านตมสำหรับ transfer ที่ปักกิ่งเนี่ยค่ะ เวลาเพื่อนๆมาถึงแล้วก็ให้สแกนพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็พอสแกนผ่านแล้วก็สแกน boarding pass ที่จะไปสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็เดินเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ผ่านด่านเจ้าหน้าที่หนึ่งด่านแล้วก็เข้าไปเอากระเป๋าเข้าสายพานนะคะ ตรงจุดนี้จะบอกเพื่อนว่าให้เพื่อนๆเอามือถือ power bank แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กต่างๆออกออกจากกระเป๋าให้หมดเลยนะคะ เอามาวางใส่ถาดรวมถึงเสื้อคลุมเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านเข้าไปให้เขาตรวจร่างกายจะบอกว่าตมพี่จีนตรวจแบบละเอียดมาก ใช้มือลูบไล้ <laughs> เราทุกส่วนแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไร ก็จะจะบอกสรุปให้เพื่อนฟังว่าการผ่านตมที่ปักกิ่งเนี่ยค่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ว่าเขาจะมีการตรวจละเอียดนิดนึงแค่นั้นเอง แล้วก็ใช้เวลาในการ transfer ไม่นานนะคะ ตอนนี้เรามีเวลาเดินเล่นอยู่ในสนามบินปักกิ่งอ่ะประมาณ สาม ชั่วโมง เดี๋ยวจะเดินถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนดู แล้วก็จะไปหาอะไรกินรองท้องรอต่อเครื่องไปสุวรรณภูมิกันค่ะเนื่องจากเราแวะต่อเครื่องที่ปักกิ่ง สาม ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นตั๋วที่เราได้ตอนเราออกจากฮาเนดะที่โตเกียวเนี่ยจะยังไม่บอก gate สำหรับที่จะต่อจากปักกิ่งไปสุวรรณภูมินะคะ พอเรา transfer เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ให้มาดูป้ายตรงนี้นะคะ ดูหมายเลขของสายการบินเราดูเวลาที่ออกนะคะ มันก็จะบอก gate อย่างของเราเนี่ยเราเป็นแอร์ไชน่าที่จะไปแบงคอกอ่ะปักกิ่งไปแบงคอกนะคะ ซี เอ เก้าเจ็ดเก้า ก็จะขึ้นเวลาของเราจะเป็น gate อี สิบห้า นะคะ เราก็ไปนั่งรอที่ gate หรือจะเดินเล่นก่อนก็ได้นะคะ ก็ใกล้ๆเวลาล่วงหน้าสักชั่วโมงหนึ่งค่อยไปนั่งรอที่ gate นะคะ ก็จะแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นบันไดที่เราลงจากการตรวจตมที่ปักกิ่งนะคะ มาก็จะมาเจอกับ เค เอฟ ซี แล้วก็ Starbucks อยู่ตรงข้างหลังบันไดนี้นะคะ ใครอยากทานกาแฟระหว่างรอ transit ที่ปักกิ่งก็ดูได้
กินไหมล่ะมันก็มี
เรามาเจอแก้วสตาร์บัคนะคะ ของเมืองจีนเขาจะเป็นแบบโทนสีดำสวยมากๆเลยแล้วเราก็ก็ดูตัวนี้ตัวเนี้ยเราซื้อที่ญี่ปุ่นมานะคะ แต่เราซื้อสีขาวแบบนี้เลย ที่นี่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหยวน ตีเป็นเงินไทยก็
เก้าร้อยสองบาท
เก้าร้อยสองบาท บอกเพื่อนๆไปสิคะว่าเราซื้อที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่
พันกับสี่สิบกว่าบาทอยู่ประมาณเนี้ย
ปรากฏว่าที่นี่ถูกกว่าร้อยหนึ่ง
ร้อยกว่าร้อยสี่สิบประมาณร้อยสี่สิบบาท
น่าจะเป็นที่ค่าเงินตอนนี้ด้วยเนาะเออโอเค ก็เลยเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเราอ่ะมาเจอแก้วสตาร์บัคที่สสนามบินปักกิ่งเนี่ยถูกกว่าที่ญี่ปุ่นเฉยเลยแต่ไม่ต่างกันเยอะต่างกันประมาณร้อย
ร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปหากินกาแฟกันดีกว่า อันนี้ใครอยากได้เป็นของที่ระลึกนะคะ เป็นแก้วสตาร์บัคไชน่าสวยค่ะ มันจะเป็นแบบทองทองสองร้อยห้าสิบเก้า
หยวน
หยวนตี เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นเงินหยวนให้รอสักครู่นะคะ แล้วก็จะมีแก้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท สวยอ่ะ
มังกรทอง
อืมอันนี้เป็นแบบเซตเลยนะคะ ตุ๊กตา น้องสตาร์บัคแบบไชน่าแล้วก็ดูน้องคนนี้ ใส่ชุดจีน น่ารักมาก แล้วก็จะขายแก้ว แก้วตัวนี้นะคะหนึ่งแล้วก็นี้หาราคาไม่เจอไม่รู้ราคาประมาณเท่าไหร่แต่ว่าก็จัดเซตสวยดี แล้วก็มีของแบบฮาบินนะคะ เป็นสีเขียวขาว แล้วก็ของปักกิ่งตัวนี้ค่ะเพื่อนลองดูแต่ถ้าเป็นแบบแก้ว แก้วของฮาบินอันเนี้ยค่ะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหยวน
영상 안 나와.
แล้วก็มีแก้วนี้หนึ่งร้อยเป็นที่ระลึกได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าหยวนนะคะ แล้วก็เซตของสตาร์บัคทั้งหลายร้อยกว่าหยวน ประมาณนี้เลยค่ะ เจอราคาน้องแล้วค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหยวนนะคะสำหรับน้องหมีแต่งชุดจีนน่ารักมาก การต่อเครื่องอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะสำหรับใครที่จะมาล่าแก้วสตาร์บัคนะคะ ก็จะได้อีกประเทศหนึ่งก็คือปักกิ่งหรือไม่ก็ประเทศจีนค่ะ ไก่ถ่ายผังสนามบินปักกิ่งให้ดูนะคะว่าในสนามบินนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะก็จะมี เค เอฟ ซี มีอาหารนะคะ มีกาแฟสตาร์บัค Costa Coffee นะคะ แล้วก็มีสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ ตามนี้เลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ เท่าที่ดูนะคะ บางร้านก็ ปิดแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงเย็นของปักกิ่งนะคะ แต่ก็ยังมีบางร้านเปิดอยู่ อย่างเคาน์เตอร์แบรนด์ ตรงนี้ก็ยังเปิดอยู่นะคะ ที่สนามบินปักกิ่งนะคะ เขาทำเป็น ศาลาสไตล์จีนแบบนี้ให้ คนที่ต่อเครื่องค่ะ สามารถเดินขึ้นไป นั่งบนนี้ได้ ได้ บรรยากาศ นะคะ แล้วเขาก็เหมือนจัดแสดง ของเก่ามีคำอธิบายนะคะว่าของชิ้นนี้ มีประวัติความเป็นมาคุณค่ายังไงนะคะ ดูเพลินๆได้ระหว่างรอต่อเครื่องเนาะ ตรงระหว่างเกต อี สิบเก้า กับ อี สิบแปด นะคะ ตรงนี้มี ตู้กดน้ำ เพื่อนๆสามารถมากดได้มีทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ มีแก้วให้ ตรงนี้ ก็สามารถปรากฏได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีจุดชาร์จมือถือเป็นจุดๆให้หลายจุดเลยค่ะ ใครที่กังวลเรื่องของการชาร์จไฟระหว่างรอต่อเครื่องนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ มีให้หลายจุดเลยนะคะ ส่วนใครเมื่อยอยากจะนวดนะคะ ตรงเกต สิบสี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านนวด นวดเราได้ เดี๋ยวไก่ถ่ายราคาให้ดูนะคะ ราคาประมาณนี้เลยค่ะ สตาร์ตตั้งแต่ เจ็ดสิบแปด หยวน ไปจนถึง ร้อย กว่าหยวน สองร้อย กว่าหยวนเลยค่ะ เดินผ่านป้ายสายการบินตรงนี้ค่ะ ก็เลยได้ความรู้เพิ่มเติมเนาะว่า ในเครือ อ่า การเป็นสายการบินในเครือของ Star Alliance เนี่ยค่ะ มีสายการบินอะไรบ้างเนี่ยก็เพิ่งรู้เนาะว่ามี เอธิโอเปีย นีว่าแอร์ อะไรเงี้ย เซินเจิ้น สิงคโปร์แอร์ไลน์ เซาท์แอฟริกา สวิส แอร์โปรตุเกส การบินไทย ตุรกิชแอร์ไลน์ ยูไนเต็ดแอร์ไลน์ แอร์แคนาดา แอร์ไชน่า แอร์อินเดีย แอร์นิวซีแลนด์ เอ เอ็น เอ เอเชียนาแอร์ไลน์ ออส ออส Austrian Airlines ประมาณนี้ค่ะ คือเป็นสายการบินในเครือของ Star Alliance นะคะ ก็เลยมายืนอ่านดู โอ้ ก็ได้ความรู้น่าสนใจ ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ <laughs> เผื่อใครแบบว่าไม่รู้แบบไก่เนาะ ว่า อ่า Star Alliance เนี่ยค่ะ มันมีสายการบินอะไรบ้างนะคะการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นโดยใช้สายการบินแอร์ไชน่าโดยการไปต่อเครื่องที่ปักกิ่งประมาณ สาม ชั่วโมงสำหรับไก่นะคะ ไก่โอเคมากๆเลยค่ะ เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆได้อีกทางหนึ่งเลยสำหรับใครที่ไม่ได้รีบร้อนในการเดินทางอยากจะมีเวลาในการต่อเครื่องให้เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ เปิดประสบการณ์ได้เห็นสนามบินของประเทศต่างๆเพิ่มมากขึ้นนอกจากประเทศญี่ปุ่นก็แนะนำนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ save ตังค์ได้พอสมควรเลย รีวิวนี้คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมติดตามไก่ไปนี่มาทริปญี่ปุ่น สิบสอง วันในคลิปต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับไก่ไปนี่มาต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ